บสวัสดีครับอาจารย์ครับนี่ห้าพระรวยครับ
ครับผม โอ้ครับผมเอ่อเห็นโทรไปเห็นในว่าไปข้างนอกนะครับ
ครับครับเพิ่งจะมา กลับมานะครับ
โอ้ครับ ครับผมก็เลย พอดีผมเฮ็ดสูตรแล้วก็เลยโทรมานะครับผม
ครับเป็นยังไงหมานบ่ครับอาจารย์เมื่อวานนี่
<laughs> โอ้โหเน้นบนล่างเบาๆเน้นบน
อาจารย์ก็วิ่งให้คักเถอะนี่แหละสามครับจับคู่ให้สามแปดสามเก้าเนาะก็สิบ่หมานอยู่บ่ครับอาจารย์
เอ้ยลอตเตอรี่ก็หาซื้อบ่ได้เขากวาดไปเบิด
อืม
ลอตเตอรี่ ผมก็เน้นว่ามันสิมาตัวเก่าพวกเขาหาลอตเตอรี่เอาอันเก่าก็ไปกันเบิดเลย
ครับ
โอ้ยคักอีหลีบัดนี้ก็พากันไป เน้นแต่บนผมว่ามันสิมาสามตัวมันผิดมันผิดหลักหน่วยบัดนี้
ครับ
มันมันผิดตัวเอาเก้าประกบมันเลยพลาดไปหน่อยนึง
ครับ
ครับผม เดี๋ยวเอ่อตอนนี้ อัดยังครับนี่ตอนนี้
ก็กำลังเริ่มนะครับเดี๋ยว
ครับครับผมเอ่อเดี๋ยวเริ่มเลยครับเริ่ม
ครับ
ครับผม ครับ
ครับ
ว่า
ครับเป็นยังไงครับสวัสดีครับอาจารย์ครับผม
สวัสดีครับผม
ครับ
ก็ ขอแก้มืองวดนี้ขอแก้มือครับผมงวดวันหนึ่งพฤศจิกายนนะครับ
ครับ ครับอาจารย์ขอแก้มือ
ครับ
คืองวดงวดว่างหันกับเขาอยู่แล้วล่ะอาจารย์
ครับผม
ครับเขาตรงๆอยู่สามแปดนี่ครับ วิ่งล่างสามอีกตั้งหากแม่นบ่ครับเนี่ย
ครับผม
สามแปดสามเก้าโอ้ยแม่นปั่นจับว่างปั่นตาเห็น นะครับ
ครับผมงวดงวดนี้ก็ขอแก้มือบนข้างบนพวกเขา <laughs> ครับผม
ครับ งวดวันที่หนึ่ง
งวดวันที่หนึ่ง พฤศจิกาครับผม
ครับ
ข้างบนเด่นที่เก้ากับเจ็ดครับผม
เด่นบนนะครับ
ครับผม
เด่นเก้า
รองเจ็ด
รองเจ็ดนะครับ
ครับผม
ครับ
จับคู่ครับผม
จับคู่นะครับ
ครับสามเก้า
สามเก้า
ห้าเก้า
ห้าเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
แล้วก็เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดสี่เจ็ดห้าครับผม
เจ็ดสี่ เจ็ดห้า
ครับสามสามตัวครับผม
ต่อไปสามตัวบนนะครับ
ครับสามตัวก็เจ็ดสามเก้าครับ
สามตัว เจ็ดสามเก้า
ห้าสามเก้า
ห้าสามเก้า
เจ็ดห้าเก้าครับผม
เจ็ด ห้าเก้า
ครับผมข้างบนก็มีอยู่แค่นี้แหละครับผม
โอ้มีสำหรับสามตัว
ครับผมสามตัวนี้
สามคู่สามหางนะครับ
คัดมาให้แค่สามหางครับผม
ครับ
ตัวตัวตัวเน้นบนก็ มีสามเก้าหาเก้าครับผม
สามเก้าห้าเก้านะครับ
แล้วก็เจ็ดเก้าครับผม
ครับ
เน้นเน้นบนครับผม
ครับ สำหรับสำหรับเซียนวิ่งก็วิ่งเก้าวิ่งเจ็ดเลยเนาะครับเนาะ
ครับผม
บนวิ่งเก้าวิ่งเจ็ดเลยนะครับ
ครับ
ครับ
สามตัวก็ ฟันไปที่ เอ่อ เจ็ดสามเก้ากับเจ็ดห้าเก้าครับผม
เจ็ดสามเก้ากับเจ็ดห้าเก้านะครับ
ครับผม
อาจารย์มีล่างฝากบ่ครับงวดนี้
วันนี้ล่างครับผมล่าง ล่างมีเด่น เด่นหกครับผม
ล่างเด่นหกนะครับ
หกรองหนึ่งครับผม
เด่นหกรองหนึ่งนะครับ
ครับถ้า
งวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้สามตัวเดียวโผดๆเด้ออาจารย์
ครับจะถ้าถ้าจะวิ่งก็วิ่งหกตัวเดียวครับผม
ครับเอาถ้าที่วิ่งก็วิ่งหกตัวเดียวเด้อ
ครับผม
ตัวหนึ่งนี่คือร่อง
ครับผมส่วนส่วนจับคู่ครับ
ครับ จับคู่นะครับ
จับคู่กับ หนึ่งหก
หนึ่งหก
สองหก
สองหก
สามหกครับผม
สามหก
ฟันไปที่สองหกครับผม
ฟันไปที่สองหกด้วยพี่น้องครับขีดเส้นใต้ให้แล้วนะครับนี่ครับ
ครับผมตัวตัวตัวเด่นก็คือสองหกตัวเดียวครับผม
ตัวเด่นคือสองหก
ครับผม
ครับ
ครับผมก็ งวด วันที่หนึ่งพฤศจิกาก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนเฮงๆมันหมานเด้อครับเด้อ อ่าก็ฝากติดตามช่องของเอ่อเฮฮาพารวยกับน้องเบลพารวยกับรัชนี
ครับ
เอ่อรัฐบนี Channel นะครับเนาะ
มีสามช่องนะครับเดี๋ยวนี้รัฐมานี่ครับมันน้องเบียวนั่นพากันยากหลาย
กับฝาก ครับ ครับผม
ครับ ก็เลยให้ให้ห้ามารับผู้เดียวก่อนมาสั่น
อ๋อครับผมครับครับครับ
ครับ ครับเอาผมขออนุญาตทวนนะอาจารย์
ครับผม
ครับสำหรับเลข เซียนอาจารย์เซียนบุรีรัมย์นะครับงวดวันที่หนึ่ง อ่าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับอาจารย์ เด่นมาให้เด่นบน วิ่ง วิ่งเก้าวิ่งเจ็ดนะครับ บน
ครับ
นะครับ จับคู่สองตัวบนนะครับสามเก้า ห้าเก้า เจ็ดเก้าเจ็ดสาม
ครับ
เจ็ดสี่เจ็ดห้าแม่นไหมครับอาจารย์
ครับผม
นี่ตัวเน้นนะครับตัวเน้นสามอ๋อสองตัวนะครับตัวเน้น ก็เน้นอยู่ที่สามเก้ากับห้าเก้าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ครับในส่วนนั้นคือตัวร่องนะครับแต่ว่าจะร่องหรือเน้นกับสุดแท้แต่พี่น้องจะรับพิจารณาเองเด้อ
ครับมัด
หามักนะ
จัดครับมา
ครับ
ผม
ต่อไปสามตัวบนนะครับ เจ็ดสามเก้าแม่นปะครับ
ครับผม
เจ็ดสามเก้าห้าสามเก้า เจ็ดห้าเก้านี่คือสามตัวบนนะครับ เน้นให้
ครับผม
เจ็ดสามเก้าแล้วก็เจ็ดห้าเก้าแม่นบ่ครับอาจารย์
ครับผม
ครับ ต่อไปเป็นล่างนะครับ ล่างวิ่งหก นะครับ ตัวรองคือหนึ่งนะครับ
ครับ
ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักหนึ่งก็คือวิ่งหนึ่งนะครับ ถ้ามักหกคือวิ่งหกแต่ว่าอาจารย์เด่นมาให้หกนะครับ แต่ว่าตัวรองเป็นตัวคึดคึดว่าย่านมันเป็นห่วงซึ่งว่าอาจารย์
ครับผม
ตัวเป็นห่วงบางที่อาจจะมาหนึ่งอย่างนี้นะครับ แต่ว่า
หกบ่มากับหนึ่งมาครับผม
ครับหกมามากกับหนึ่งมา
ครับผม
จับคู่ล่างนะครับ จับคู่ล่าง มีหนึ่งหก สองหก สามหก
ครับผม
ตัวเน้นตัวหนักขีดเส้นใต้สองหกเป็นไหมครับอาจารย์
ครับผม
ครับนี่แหละครับสำหรับแนวทางตัวเลขของอาจารย์เซียนบุรีรัมย์งวดที่ผ่านมาเขาตรงๆพี่น้องสามแปดนะครับ แต่ว่ามีผู้คอมเมนต์ใต้คลิปหลายอยู่นะครับ เลขสามแปดนี่ ว่าเป็นเลขตัวเก่า
ครับผมครับผม
เลยว่าพากันเรียนนะครับหรือว่าพากันลงทุน เลยไปหยิบสามเก้าหลายๆเสี้ยนเด่นมาให้สามเก้าได้ครับ
ครับผม อ๋อครับผมผมคิดว่ามันจะมาตัวเก่าเพราะว่าเลขมันมาสไตล์นี้ผมก็เคยคุยกับเอ่อ พี่เฮฮาแหละครับว่าเออเลขมันจะต้องมาแนวนี้ครับผม
ครับ
ครับผม
จำได้อยู่ครับ
ครับผม
ครับ
การงวดนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคน เฮงๆมันๆนะครับเด้อ ผู้ที่ไอ้ มักตัวใดก็จัดครับถ้าถ้าบ่ชอบก็ผ่านเนาะครับเนาะ
ครับ
มันก็เป็นเลขคำนวณก็มีหลุดมี เอ่อพลาดงวดนี้ก็แก้มือครับข้างบนขอแก้มือครับผม
ขอแก้มือตัวบนนะครับสำหรับล่างของอาจารย์ เซียนบุรีรัมย์นี่ก็บ่ธรรมดาเด้องวดนี้มี งวดงวดที่ผ่านมามีสามคู่ ขอสองคู่ขออภัย
ครับผม
งวดนี้มีสามนะครับ
ครับผม
หนึ่งหกสองหกสามหกนี่ครับเน้นเน้นเน้นให้คือสองหกนะครับ
ครับ
สำหรับล่างนะครับ
ก็เน้นเน้นสองหกครับผม
เน้นเน้นไปที่สองหกนะครับสำหรับบนเน้นไปที่สามเก้ากับห้าเก้า นะครับสามตัวบนคือเจ็ดสามเก้าแล้วก็เจ็ดห้าเก้า พี่น้อง เอฟ ซี มักชอบก็เอาตามนะครับบ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยังแนมไว้เพื่อเป็นแนวทางมันว่าอาจารย์
ครับผม
เบิ่งกันไปหลายๆอาจารย์ก่อนแต่ว่าก็เฮาก็เบิ่ง
ครับ
อาจารย์สำนักใดที่เพิ่นเคยให้เขามาดีเฮาก็แนมตัวนั้น ฝันดีฝันเขามีแนวทางตัวเลขของเจ้าของเอามาใส่กับเลขเซียนเพิ่นนะครับ
ครับ
มีหาเอามาใส่เก้า มีตัวอื่นเอามาใส่เกียรติอย่างประมาณนี้นะครับเพราะว่าอาจารย์เพิ่นคำนวณมาหลายปีแล้วเพิ่นก็ มีแนวทางของเพิ่นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็รับพี่น้าเองเด้อครับเด้อท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆฝาก เอฟ ซี นะครับอาจารย์
ครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกาหกสี่นี่ก็ขอให้ เอฟ ซี เฮงๆทุกคนนะครับมันหมานทุกคนนะครับอ่าสิ่งใดที่ไอ้ บ่บ่ดีก็เอ่อ หนุ่มบุรีรัมย์ก็ ฝากติดตามช่องเฮฮาพารวยนะครับเด้อก็ รัชนีเอ่อรัตมณีแล้วก็ ของ
โย
น้องเกียวพารวยครับ ก็ฝากติดตาม ทั้งสามช่องเลยนะครับเนาะครับ ก็เฮงๆมันหมานทุกคนนะครับนะครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ
ก็นี่แหละครับสำหรับแนวทางตัวเลขของอาจารย์เซียนบุรีรัมย์นะครับ มักชอบก็เอาตามได้ครับเด้อนี่ครับนี่ ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องห้าพ่อรวยเพจห้าพ่อรวยรัตมณีชาแนลน้องเบลพารวยนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่ให้กำลังแรงใจให้พี่น้องโชคดีกันสู่คู่สุขคนนะครับสวัสดีครับ